สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่บ้าน ก็อยากจะทดลองค่ะ เพราะว่าดูของน้องใน YouTube เกี่ยวกับการเพาะผักบุ้งทานใน ขวดน้ำนี่แหละค่ะ คุณครูก็อยากจะมาทดลองทำทานบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ผลอย่างไรมาติดตามกันเลยค่ะ นี่ตอนนี้คุณครูก็มีอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ก็มีขวดน้ำเนี่ยขวดน้ำมีดินนะคะ มีเมล็ดผักบุ้งที่คุณครูแช่ไว้แล้วหนึ่งคืน มีมีดด้วยค่ะ มีอุปกรณ์ตักดินพร้อมกับน้ำนะคะ เราจะทำอย่างไรมาชมกันเลยนะคะ ว่าวิธีนี้คุณครูจะทำได้อย่างที่น้องเขานำเสนอไว้หรือไม่นะคะค่ะขั้นตอนแรกนะคะ จะแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งขวดนะคะ ผ่าเลยค่ะ ตามแนวค่ะ ได้มาแล้วค่ะ อันนี้คุณครูก็ได้แบบนี้ ส่วนข้อสำคัญตรงนี้นะคะ คุณครูก็ได้ไปเจาะมาแล้วนะคะ โดยใช้เจาะรูค่ะที่ฝา เนี่ยค่ะ เจาะรูแล้วก็รอบๆเนี่ยค่ะ รอบๆเนี่ยเจาะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูเจาะรูไว้แล้ว เห็นไหมคะค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็เอามาสวม สวม สวมเรียบร้อยเราก็นำดินที่เราผสม ดินนี่เราจะผสมมูลไส้เดือนลงไปด้วยนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทดลองใช้ แล้วถ้าได้ผลเราก็สามารถเอาไปต่อยอดทำทานได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ นี่ใส่ดินลงไปประมาณนี้นะคะ ค่ะ คุณครูก็จะเอาเมล็ดผักบุ้งค่ะ ที่คุณครูแช่น้ำไว้แล้วเนี่ยค่ะ เมล็ดผักบุ้งเนี่ยค่ะ โรยลงไปค่ะ โรยลงไป โรยลงไปเลยนะคะ โรยลงไปค่ะ เกลี่ย เกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้ เกลี่ยให้เมล็ดผักบุ้งเข้ากระจาย นะคะ ครั้งแรกยังไม่กล้าทำเยอะนะคะ โรยพอประมาณ เสร็จแล้วคุณครูก็จะเอาดินโรยไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ปิด เนี่ยค่ะ เนี่ยกระจุยกระจายหน่อยนะคะ เพื่อนๆขาเพราะว่าคุณครูถึกใช้ถ่ายคนเดียวทำคนเดียวนะคะค่ะเนี่ยค่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะตอนนี้เสร็จแล้วหนึ่งขวดนะคะเดี๋ยวเราทำขวดต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะรดน้ำค่ะให้ทั่วนะคะ เมื่อกี้ลืมอัด นี่ค่ะ รดอีกรอบหนึ่งให้เพื่อนๆชมค่ะ ให้ทั่วๆเลย แล้วเราก็ จะนำ เมล็ดผักบุ้งที่เพาะลงไปในขวดน้ำเนี้ยเอาไปไว้ในที่ร่มค่ะแล้วเราก็จะ คอยติดตามนะคะว่าเมล็ดผักบุ้งนี้จะเติบโตงอกงามให้คุณครูได้ทานกี่วันแต่ข้อที่ทราบมาก็คือเราต้องรดน้ำทุกวันนะคะวันที่สองเราก็เอาออกไปตากแดดบ้างนะคะในตอนเช้าๆนะคะ เนี่ยค่ะไปไป ดูกับคุณครูนะคะว่าคุณครูจะเอาไปวางไว้บริเวณไหนดีนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็ เอา เมล็ด ผักบุ้งของครูที่เพาะในขวดน้ำเนี่ยแหละค่ะไว้บริเวณนั้นนะคะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆคะในการทดลองเพาะเมล็ดผักบุ้งลงไปในขวดน้ำนะคะมารอลุ้นกันนะคะว่าผลผลิตที่คุณครูทดลองนะวันนี้อีกกี่วันเราจะได้เห็นผลนะคะค่ะคุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วยค่ะเราจะได้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ